เป็นไงบ้างเดือนนี้เดินสายรับรางวัล
เออ
ไม่นะไม่ไม่ได้รู้สึกว่าการรับรางวัลเป็นการเดินสายอ่ะการรับรางวัลเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่เราแสดงออกถึงความขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆถ้าเรามีโอกาสได้ไปงาน award ตอนตั้งแต่เข้าวงการมาเราก็มาเรื่อยๆอยู่แล้ว มันมีช่วงหนึ่งที่เราได้รับแทบจะได้รับรางวัล Nominee of the Year ด้วยซ้ำเพราะว่า
อ่าอ่าอ่า
เราเข้าชิงหกแล้วแบบได้น้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันมันเป็นช่วงเวลาแบบนั้น
อ่า
ซึ่งซึ่งมันทุกอย่างมันก็มันก็ใช้เวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่า ว่าเราแบบว่าดีหรืออะไรเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเราก็พยายามทำให้มันดีขึ้นแหละ โดยที่เราไม่ได้ต้องการที่จะรู้ว่ามันมันดีพอหรือไม่อะซึ่งซึ่งรางวัลนี้ก็เป็น People of the Year นะครับในสาขาของ Male Artist ครับก็ขอบคุณทาง
อืม
KAZZ Awards สองพันยี่สิบห้า มาก ๆ
อย่างตอนนั้นที่มันเป็นนอมินีเข้าชิงเนี้ยเราเข้าใจสถานการณ์ตอนนั้นยังไงบ้างกับทุกๆทุกๆ award ที่เราไป
ผมเหรอผมรู้สึกว่ารางวัลจาก award อ่ะเป็นเขามีเพลงอยู่
เราก็ทำอะไรไม่ได้
เขาเปิดเขาเปิดจนจบเลยใช่ไหม
เขาโชว์อ่ะมันต้อง
อ๋อเขาโชว์ข้างในอ๋อโอเค
ใช่ เราพูดเลย
ก็เออหลักๆก็คือผมไม่ได้รู้สึกว่ารางวัลมันเป็นเป้าหมายอะรางวัลมันเป็นกำไรแล้วกันจากจากการที่เราทำผลงานได้ แล้วก็คณะกรรมการหรือหรือผู้คนมองเห็นอะไรเงี้ยเออผมว่าเป็นโกนั้นก็เป็นเหมือนกำไรว่าเราได้รู้ว่าโอเค อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่พวกเขาชื่นชอบและมองว่าดี เราก็แค่เออพัฒนาจากตรงนี้ไปอะไร
อ่า อ่าอย่างพอมันเริ่มได้รับรางวัลแรกแล้วเหมือนประตูมันเริ่มเปิดขึ้นเรื่อยๆมันรู้สึกยังไง
เออไม่ไม่ได้สัมผัสถึงประตูเลย แต่ว่าสัมผัสถึงความกดดันสำหรับตัวผมนะตัวผมเองก็รู้สึกว่าเราเราอยากจะเติบโตแบบอิสระอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ารางวัลก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ทาง award ต้องการที่จะให้กำลังใจกับคนทำงาน ซึ่งซึ่งตัวผมเนี่ยบ่อยครั้งที่เรารับแล้วเราก็จะขอบคุณทางทีมงานของเรา เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่ที่ตั้งใจทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันมีอีกหลายคนมากแล้วก็รวมไปถึงแฟนๆด้วยเขาก็อยากที่จะขอบคุณตัวเรากับทีมงานอ่ะที่ตั้งใจทำทุกๆครั้งซึ่งซึ่งในมุมของพวกเราก็รู้สึกว่ามันมันเป็นสิ่งที่พวกเราพึงทำอยู่แล้วโดยปกติ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่มองเห็น ขอบคุณทาง award ด้วยที่ให้เกียรติเรามากๆเลย
อ่าจริงๆเรากดดันไหมว่าเพลงแต่ละเพลงที่มันจะออกมามันจะทุกคนจะต้องคาดหวังว่ามันต้องดังต้องดัง
เออไม่ไม่ค่อยมีสิ่งนั้นเลยอ่ะสำหรับในการทำงานนะแม้แม้แต่ตอนไปอัดเพลงอะไรเงี้ยตอนนี้เขาทักว่าเสื้อเนี้ยกาลากินีนะอย่าใส่มาอัดอะไรเงี้ย
อ๋อสี่พินวัน
เพลงพิงอ่ะเพลงพิงเราใส่สีชมพูซึ่งพี่ๆเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันจะมีผลกับเพลงหรือเปล่าเพราะว่ามันมันเป็นเสื้อกาลากินีนะเป็นสีกาลากินีก็อย่างที่เห็นกันมันก็เดินทางไปได้อะตราบใดที่เราทำชิ้นงานที่ดี
อ่ะ อ่า อ่า
แล้วก็ผู้คนผมว่าผู้คนรู้สึกได้บางทีมันอาจจะไม่ใช่งานที่มัน catchy แต่ถ้ามันดีอ่ะผู้คนจะจะบอกต่อกัน ซึ่ง ผมว่ามัน simple แค่นั้นน่ะในการทำงานของผมก็เลยไม่ไม่ได้คิดเรื่องอื่น
นนท์คิดว่าเพลงทุกเพลงของเราที่มันดังมันดังเพราะอะไร ดังเพราะนนท์หรือว่าดังเพราะ
ผมว่าเพลงมันดีอยู่แล้ว คือเราเลือกที่จะร้องเนี่ยเราเรารู้สึกว่าเราโอเคอะไรอย่างเงี้ยครับเราเรารู้สึกว่ามันมันเล่าได้ เราสามารถเข้าใจได้แล้วก็สื่อสารได้ หรือบางทีเรามีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องหรือว่าเป็นเรื่องราวของเราเองอ่ะเพราะฉะนั้นเอ่อการเล่ามันก็ต้องเกิดจากเราก่อนอะไรอย่างเงี้ยผมผมไม่ได้รู้สึกว่าเอ่อตัวเราร้องอะไรมันก็ดี
อ่า
มันมีที่ร้องแล้วก็ไม่ work ก็มีเราทิ้ง demo ไปเยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอย่างเมื่อกี้ขึ้นไปรับรางวัลถามเจฟไปแล้วมันยากไหมกับรับรางวัลแล้วมันต้องพูด speech
ยาก แล้วผมว่า
วันนี้เราสานต่อเขาไหม
คือฮะ
speech เราสานต่อเขาไหม
สารต่อ
สานต่อใคร
หมายถึงว่าคราวที่แล้วเจฟพูดเออ
เอาเจฟมาแล้วไม่ได้เจอเลยวันนี้
อ้าว
ไม่ได้เจอเลยผมผมเพิ่งเสร็จจากอีกงานหนึ่ง
มารับรางวัลละ
อ๋อ
แล้วก็มาไปซ้อมคอนเสิร์ตครับ
อ่ามันยากไหมกับ speech ที่ต้องพูดบนเวที
อ๋อไม่ไม่วันนี้ไม่ได้ฟังเจฟเลย
เออ
ครั้งครั้งก่อนยังได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาก็มีแนวคิดอะไร ซึ่งซึ่งแนวคิดไม่เคยตรงกัน
เออ
ใช่แต่ก็รู้สึกว่าแจ๋วดีนะแจ๋วดีที่ที่แบบว่าเห็นเพื่อนก็ตั้งใจอ่ะ เจฟเป็นคนตั้งใจอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าดีใจที่แบบณตอนนี้นะช่วงเวลาเนี้ยเรามีเพื่อนแล้วก็ศัตรูในคราวเดียวกัน ที่
อ่า
อยู่ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นพิษินีคุณโบกี้ไลออนหรือคุณอิงอะไรเงี้ย
อ่า
ช่วงนี้ผมก็เลยเหงาเหงาๆก็เลยเปิดวอลเล่นๆ
อ่าเขาก็บอกว่าบนเวทีตีกันยังไงหลังเวทีก็ตีกันอย่างนั้น
เปิดวอลเล่นๆอ่าใช่ฮะ
เออ
ศิลปินอาจจะไม่ได้แบบว่ามีเก่งเรื่องการแสดงมากนักเพราะนั้นเราตีกันแล้วเราตีกันจริง
อ่า เออ
ใช่ใช่
สมจริงยิ่งกว่าการแสดง
สมจริงยิ่งกว่า แล้วก็รู้สึกว่าดีใจนะ
เออ
ที่แบบว่ามันเราได้โปรย some spice ลงไปใน music industry นะ
มันคือยังไงรักไปตีไปตีกันบ้างรักกันบ้าง
เออ เออ
ผมว่ามันเป็นสีสันที่ดีอ่ะ
อรรถรส
แล้วก็ไม่แต่เราไม่ได้ตีกันจริงๆนะนี่เดี๋ยวคนเข้าใจว่าตีกันจริง
เข้าใจเข้าใจ
ๆ แต่ว่าเหมือนหยอกอ่ะ เพราะว่าผมอยู่ในวงการนี้มาโดยที่เราไม่ได้เจอเพื่อนวัยเดียวกันเลยอ่ะ
อืม
ตลอดตลอดหลายปีที่ผ่านมาสิบกว่าปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ย แล้วก็พอได้เจอเพื่อนที่อายุไล่กันแรกๆก็เจอพี่อิงหงอ
เออ
หลังๆก็เจอโบใช่ไหมครับโต๊ะริมแล้วก็มาเจอเจฟแล้วก็อีกเยอะเลยอ่ะล่าสุดแบบน้องๆบัสก็แบบ welcome เรามากอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าดีใจจังเลย ที่แบบว่า เออ มีเพื่อนแล้วอะไรเงี้ย
อ่าซึ่งเราสามารถเต้นเพลงบัตใหม่ล่าสุดได้
ซึ่งเราไม่ต้องการคนเคารพอ่ะ เราต้องการเพื่อนเราต้องการ social life แบบสังคมอะไรเงี้ยใช่อ๋อขอโทษครับ ตรงกลางเหรอครับ
อ่ะอย่างพี่นนท์ล่าสุด
เออถ้าอย่างล่าสุดแฟนไปช่วยแฟนคลับปะให้พยาบาลช่วยแฟนคลับที่แฟนคลับเป็นลม
โอ้ตรงนี้ผมเริ่มไม่ได้ยินแล้วฮะ
เรื่องแฟนคลับเป็นลมไง
แฟนคลับเป็นลม เออแล้วก็พยาบาลแบบช่วยให้พยาบาลไปช่วยแฟนคลับเรากลางคอนเสิร์ตปะ
เป็นไวรัลเลย
อ๋ออะยังไงนะ เรื่องอะไรนะ
ช่วยช่วยแฟนคลับที่เป็นลมอ่ะ
คือแฟนคลับเป็นลมแล้วแบบ
เออ
พยาบาลนนดึงพยาบาลขึ้นเวทีให้ไปแบบ
มันเป็นเรื่องปกติ
เออ
ก็ช่วยๆกันน่ะ
แปลว่าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยหรือว่าอะไร
ฮะ
เราเจอบ่อยไหม
เจอเหตุการณ์นี้บ่อยหรือว่าอะไร
บอย <laughs> เจอเจอตั้งแต่แบบ ยุคที่พวกเขายังไม่รู้จะทำอะไรกันอ่ะจนเราบอกคนดูเองด้วยซ้ำว่าถ้ามีใครเป็นลมอ่ะก็ให้เปิดแฟลช แล้วก็ส่องเรียกเจ้าหน้าที่กันหลาย ๆ คนรอบๆหลังๆมันก็เกิดเป็น culture นั้นอ่ะมาเรื่อยๆซึ่ง ซึ่งเราเราอ่ะก็เป็นคนที่คอยบอกคนดูอยู่เพราะว่า คือเราได้เห็นในหลาย ๆ คอนเสิร์ตที่มันเป็น festival ระดับโลกตัวผมก็ไปเป็นผู้ชมมาก่อน เราเห็นว่าเวลาที่มันร้อนหายใจไม่ออกหรือ capacity ของคนมันเยอะเกินกว่าที่งานเขาตั้งใจไว้อะหรือว่าตัวผู้คนเองที่มากระจุกกันอยู่จุดเดียวโดยไม่ได้นัดหมายกันอ่ะมันทรมานยังไงเวลามันร้อนมันไม่มีอากาศหายใจมันไม่มีจริงๆอะเพราะฉะนั้น แต่ว่าในขณะเดียวกันอ่ะเออเราก็ไม่สามารถที่จะ อุ้ยคนเป็นลมครับก็ไม่ไม่ใช่อ่ะผู้คนที่เหลือที่เขาสบายดีอ่ะเขาไม่ได้เขามาดูโชว์อ่ะเขาเขาไม่ได้จะจะมองอย่างอื่นก่อน
อ่าอ่า
และเขาควรจะได้ดูโชว์อย่างปกติ
อ่า
แต่ว่าณณสถานการณ์ตอนนั้นคือการที่ พี่พยาบาลเขาเกรงใจ แล้วเขาก็ ไม่ไม่กล้าที่จะเดินเดินตัด ซึ่งซึ่งจริงๆ ผมมามีสอง stage ก็คือ stage ที่มันแคทวอล์กกับ stage ที่ มันเป็นเวทีหลัก ผมก็สามารถเล่นเวทีหลักได้ แล้วผมก็บอกทำมือแล้วว่าให้เขาผ่านได้ แต่ว่าน่าจะเกรงใจแล้วผมก็ไม่สามารถพูดได้ ก็เลยก็เลยเดินไปเลย เพราะมันไม่ได้ มันไม่ใช่big deal อะสำหรับผมเออมันมันเป็นเรื่องเล็กๆที่ช่วยกันได้แล้วเออผมก็พอทำได้อะไรเงี้ย ซึ่งซึ่งสิ่งสิ่งที่ดีก็คือ ผมชอบที่คนดูไม่หลุดโฟกัส
อ่า
คือผมอยากให้คนที่แข็งแรงดีปกติดีไม่ได้เป็นลมอ่ะก็ยังอยู่ในโชว์ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่พึงควร ผมก็มาเพื่อทำโชว์ ทุกคนก็มาเพื่อที่จะสนุกกับโชว์ เพราะฉะนั้นเราควรจะอยู่ใน moment นั้น แล้วก็ถ้าอยากจะฝากก็ฝากแฟนๆทุกคนแหละครับ ถ้ามีใครเป็นลมอ่ะไม่ต้องตกใจ แล้วก็ฝากลดนิสัยคนไทยนิดนึงคือการไปมุง
อ่า
ไปยุ่งกับคนที่เป็นลมอ่ะมันไม่ควรจะไปมุงเพื่อแย่งอากาศเขาอ่ะ ควรจะ fade ออก เออ แล้วก็ลดการสอดรู้สอดเห็นลงนิดนึง
อ่า
ลดการสอดรู้สอดเห็นนิดนึง คนไกลๆเนี่ยบางทีก็ไปบีบเพราะว่าอยากรู้ไง
อ่าใช่เหรอ
ซึ่งซึ่งมันไม่ควรครับ มันไม่ควรบางทีมันไม่ใช่เรื่องของเราก็คือไม่ใช่เรื่องของเรา เพราะฉะนั้น ก็ฝากเรื่องนี้ไว้นี่คือสิ่งที่ผมว่าทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานยาก คือการที่พอคนเห็นเป็นลมแล้วแบบแล้วก็ตะโกนกันเป็นลม แล้วทุกคนก็บีบใครอะใครอะทั้งที่
อ่า
ไม่ใช่เรื่องของเรา
มันมันก็จะแบบว่าเป็นไอ้นี่
อ่า ซึ่งเจ้าหน้าที่อะเขาต้องมาแหวกเลยครับ ซึ่งซึ่งการที่ผมให้เจ้าหน้าที่ขึ้นมาบนเวทีแล้วลัดไปเลยอ่ะมันไวกว่า
อืม
แล้วเราไม่รู้ว่าเขาเป็นลมนานแค่ไหนแล้วไง นั่นคือสิ่งที่ผมมองไม่เห็น แต่ว่าผมพอเห็นได้ว่าอ่ามีคนแบบงนเงินอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีมีแฟลชเริ่มบอกเราแล้วอะไรเงี้ย
เพราะหลายคนมองว่านนท์สายตาดีมาก
ผมเหรอครับ
หมายถึงหมายถึงว่า
ผมทำเลสิกมาแล้วที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์
เออบนเวที เออ เออ
ใช่ เป็นระบบ ReLEx SMILE ครับ
เออ
เป็นระบบ ReLEx SMILE ครับ
ก็คือหลัง จากนี้ไปก็คือจะไม่ใส่แว่นแล้ว
ใช่คุณหมอทิพย์ครับ เก่งมากครับ ขอบคุณคุณหมอทิพย์
ก็คือจะเห็นลุคนี้ไปครึ่งตลอดทั้ง
แล้วแต่แก้เบื่อ แล้วแต่ตัวผมก็รู้สึกว่าถอดบ้างใส่บ้างแบบบางลุคมันแบบใส่แว่นแล้วมันอาจจะดูโตไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเคขอบคุณครับ
คนก็จะเข้าใจว่า สามสิบแล้วนี่ยังไม่ถึงไง ใช่
เป็นน้องสุด
ขิงได้อีกนะ
ใช่ใช่ขิงปีเดียวนี่แหละ
อ่ะคุณกล้องนี้นะ
ได้ครับ